สวัสดีครับ วันนี้นี่แบบมาพูดกันเรื่องของบอลสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะยิ่งคู่ของเรอัลมาดริดครับ แต่ก่อนนั้นนี่ไปดูผลการแข่งขันก่อนแล้วกันนะครับ เลกาเยสนี่เสมอกับทางด้านอาราเบสไป สาม ประตูต่อ สาม โอซาซูน่าเสมอกับเรอัลมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แอตเลติโกมาดริดนี่ก็โดนใบแดงเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมครับ เสมอกับเซลตาบิโก้ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็บียาร์เรอัลครับเสมอกับบาเลนเซียไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ลาลีกาสเปนนี่แหมเมื่อคืนนี้เสมอรวดเลยนะนะครับ ตารางคะแนนก่อนแล้วกันนะนะครับเรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดหลังจากที่ทำได้แค่เสมอด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเรอัลมาดริดยังคงเป็นอันดับที่หนึ่งแอตมาดริดเป็นอันดับที่สองครับเรอัลมาดริดมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนนแอตมาดริดมีอยู่ ห้าสิบ ครับแต่อันดับที่สามครับ barcelona ยิ้มแล้ว barcelona นี่ลงเล่นคืนวันจันทร์นะครับ มีอยู่ สี่สิบแปด คะแนนเก็บ สาม แต้มได้ barcelona จะมี ห้าสิบเอ็ด คะแนน แล้วก็ขึ้นนำจ่าฝูงแทนที่ของเรอัลมาดริดด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าครับ งานนี้ลุ้นกันสนุกแน่นอนนะครับ หนึ่ง สอง สาม เรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด แล้วก็ barcelona ครับ ทีนี้ก็ไปว่ากันเต็มๆเลย เรื่องของเรอัลมาดริดกับโอซาซูน่านะครับ คาร์โล อันเชลอตตินี่คือจบเกมนี้มีศึกใหญ่รออยู่นะครับ เปิดสนามต้อนรับการไปเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คือเข้าใจนะว่าต้องการที่อยากจะปิดเกมเร็วครับ แล้วก็เก็บนักเตะเอาไว้เจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอ้โหซิตี้นี่โหดจริงๆนะนะครับ โอมามามูสนี่ยิงแฮตทริกได้แล้วด้วยนะครับแหมเข้าฝักอะไรเวลานี้ครับ สี่ศูนย์ เจอกับนิวคาสเซิล แหมตอนแรกนึกว่าจะบิ๊กแมตช์กลายเป็นว่าบอลคนละชั้นไปเลย เรอัลมาดริดเจอกับโอซาซูน่าก็จริงๆแล้วก็จัดนักเตะตัวหลักๆลงเท่านั้นนะครับ ที่ที่อาจจะหายไปหน่อยก็คือแดนนี่เซบายอสกับโรดิโก้นะก็ให้ลูก้าโมดิชกับบราฮิมดีอาร์สที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับอย่างนี้นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ใช้แทนทางด้านฟรานกาเซีย แทนที่ของทางด้านเมนดี้ครับ เปิดเกมมาคือเห็นเลยนะนะครับเห็นการเป่าของกรรมการเกมนี้นี่ชัดๆเลย เรอัลมาดริดหาเรื่องเข้าตัวแท้ๆนะครับที่ว่าไปบ่นกรรมการไปบอกกรรมการเนี่ยก็เลยทำให้ลาลิก้านี่ไม่พอใจครับกับท่าทีของเรอัลมาดริดครับต่อว่ากรรมการครับ เริ่มต้นเกมมานี่ไอ้เจ้า mbappe ครับมีโอกาสที่จะได้ลูกโทษที่จุดโทษนะครับเขามองว่าเป็นจังหวะ แฮนด์บอลของโอซาซูน่าครับหยุดเล่นมึงจะหยุดเล่นทำไมโทษทีนะคือคลิปนี้นี่คือหงุดหงิดหงุดหงิดจริงๆนะนั่งดูเรอัลมาดริดเล่นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่คือหงุดหงิดทั้งฟอร์มการเล่นหงุดหงิดทั้งกรรมการนะครับหงุดหงิดทั้งรูปแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็บอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคือมัน นั่งดูแล้วมันไม่สมอารมณ์จริงๆเลยนะครับคือถามว่า มันหลายๆอย่างเลยอะนะครับไอ้เจ้าวีนี่เหมือนกัน จังหวะคือคุณจะไปเรียกจุดโทษทำไมอะก็กรรมการไม่เป่าคุณก็เล่นต่อสิเอาหยุดเล่นเอาชูมือจะเรียกจุดโทษเป็นบ้าอะไรเนี่ยครับหลังจากนั้นโอ้โหแป๊บเดียวครับ mbappe หลอกแล้วหลอกอีกนะครับแล้วก็หยอดมาให้ทางด้านวีนี่โขกโล่งๆเสาสองคนเดียวไม่มีใครประกบด้วยมงออก ชัดเลยชัดเลยวีนี่บทวันไหนจะหลุดพี่ท่านก็หลุดแบบไม่รู้จะว่ายังไงละนะครับ แต่เรอัลมาดริดก็ขึ้นนำจนได้นะครับนาทีที่สิบห้าอ่าเฟเดริโก บัลบาเด้ครับหลุดมาด้านขวานะครับแล้วก็จ่ายเข้ามาจุดนัดพบ mbappe ดีวิ่งเข้ามาสไลด์ครับเข้าฮอส หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีจังหวะทำฟาวล์ของนักเตะโอซาซูน่านะครับในกรอบเขตโทษบ้างละนะครับไปกระแทกนักเตะของเรอัลมาดริดแต่กรรมการไม่เป่าเลยนะครับไอ้ วีนี่นี่คือก็พยายามจะเรียกอยู่นั่นแหละนะครับกรรมการไม่เป่าก็ก็ช่างกรรมการไม่ดีคุณก็โฟกัสอยู่กับเกมนี่อ๋อแต่ว่าเกมนี้นี่คือมาก้าเขาระบุนะครับว่ากองเชียร์ของโอซาซูน่านี่ร้องเพลงเชียร์วีนี่ครับ แต่ร้องเพลงว่าอะไรรู้ไหมครับบอกว่าวีนิซิอุส die วีนิซิอุส die อย่างนี้นะครับนี่นี่มาจากมาก้าเลยนะบอกโอ้โห เล่นกันแรงชะมัดยากเลยเนี่ยมันมันจะไม่อยู่สเปนก็อย่างนี้แหละสำหรับทางด้านวีนิซิอุสจูเนียร์ confirm นะนะครับฤดูกาลละสองร้อยล้านยูโรนะถ้าย้ายไปเล่นในลีกของซาอุครับ confirm แล้วว่าข้อเสนอเนี่ยอยู่บนโต๊ะครับก็ขึ้นอยู่กับทางด้านวีนี่ อันเชลติก็ไม่พอใจกรรมการนะครับเพราะว่าหลายๆจังหวะดีคือไม่เป่าเลยไม่เช็ค วี เอ อาร์ แบบคือไม่พยายามที่จะช่วยเหลืออะไรเลยนะครับกรรมการนี่ก็ให้ใบเหลืองทางด้านอันเชลติ โทษฐานนี่บ่นมากเกินไปนะครับออกมาล้ำเส้นมากไปหน่อยคูตัวมีจังหวะ super save นะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกโอ้โหมองลูกนั้นนี่เรียกว่าจบแล้วยังไงก็เข้าแน่นอนครับหลังจากนั้นวีนิซิอุสจูเนียร์มีจังหวะยิงด้วยนะครับแต่ว่าโอ้โหยิงไปเข้าซองครับ mbappe นี่อุตส่าห์ถวายพานมาแล้วตอนแรกนึกว่า mbappe จะยิงครับ และจุดเปลี่ยนของเกมครับ นาทีที่สี่สิบ จูดเบลลิงแฮม โดนใบแดงครับข้อหาบ่นมากจนเกินไปคือเขาไม่พอใจนะครับจังหวะโดนทำฟาวล์นะครับหลายๆจังหวะด้วยก็เลยไปบ่นครับใส่กรรมการน่ะกรรมการปรากฏว่าชูใบแดงโดยตรงครับ straight red card เลย เขาก็งงกันดิครับ หลังเกมมีการพูดอะไรเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปด่ากรรมการนะครับเขาบ่นกับตัวเองเขาไม่พอใจมันก็เป็นตามสไตล์อยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ใช้คำว่าโทษนะครับเขาใช้คำว่า fuck off นะครับเขาไม่ได้ใช้อีกคำหนึ่งนะครับ คืออีกคำหนึ่งเนี่ยมันจะมันจะหนักกว่านี้นะครับแต่อีกคำนี้ก็ถือว่าหนักอยู่นะนะทีนี้กรรมการนี่เขามองว่ามันเป็นการด่า เขาก็เลยให้ใบแดงโดยตรงครับเขาบอกมันเป็นการบ่นใส่ตัวเขาเองอ่ะเขาไม่ได้ไปบ่นไม่ได้ไปว่ากรรมการเลยแต่กรรมการเป็นคนเข้าใจผิดครับ ก็ต้องไปดูเทปถอดเทปนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วทางด้านจูดเบลลิงแฮมนี่เขาสบถคำว่าอะไรแน่ๆครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะสบถอ่ะนะครับคือถ้าจะบ่นจะอะไรนี่ก็หันหน้าหนีกรรมการหน่อยก็ยังดีอ่ะนะครับไปไปบ่นแล้วก็เดินหากรรมการแบบนั้นนี่แหมกรรมการก็คือเกมนี้นี่กรรมการก็เอียงอยู่แล้วนะครับตาชั่งมันเอียงอยู่แล้วเห็นเห็นน่ะนะครับก็ยิ่งยิ่งเข้าทางของทางด้านโอซาซูน่าเข้าไปใหญ่เลยครับ ครึ่งหลัง โอซาซูน่าตีเสมอได้ครับนาทีที่ห้าสิบแปดจังหวะลูกจุดโทษที่แบบ เหมือนกับจะไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับทางด้านทีโบคูตัวนี่อุตส่าห์โชว์ super save เอาไว้แล้วแต่คามาวิงก้าครับไปสไลด์แล้วก็เบรกไม่อยู่ครับไปสอยทางด้านบูดิเมีย คือจริงๆจังหวะนั้นบูดิเมียเขาก็ยิงไปแล้วนะครับแล้วบอลมันก็ออกไปแล้วแล้วก็เป็นเป็นจังหวะที่ว่า มันมันยั้งไม่อยู่แล้วอะครับกรรมการนี่ก็เอาละไปเช็ค วี อาร์ เดินไปเช็ค วี อาร์ ข้างสนามรู้เลยนะครับไปเช็คมอนิเตอร์ข้างสนามรู้เลยจุดโทษแน่ มาทรงนี้เรอัลมาดริดไม่รอดแล้วก็ไม่รอดจริงๆครับถามว่าให้ได้ไหมให้ได้ถามว่าไม่ไม่โดนได้ไหมก็ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นจังหวะที่ว่าคือคุณเล่นบอลไปแล้วนะครับบอลมันออกนอกไปแล้วอ่ะนะครับแล้วมันก็ค่อยไปโดนนะครับแต่ว่าอ่ะก็โดนไปซะนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และที่หงุดหงิดมากกว่านั้นก็คือว่าคือพอโดนไป หนึ่งหนึ่ง แล้วเนี่ยนะครับแทนที่ทางด้านคาร์โลอันเชลติจะมีการวางหมากมีการแก้เกมอะไรที่มันดูดีกว่านั้นนะครับปรากฏว่าอ่ะถอดแค่บราฮิมดีอาสออกนะครับแล้วก็เอาโรดิโก้ลงจริงๆแล้วเกมนี้นี่มันจะน่าจะต้องถอดทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ออกด้วยนะครับสิบห้านาทีสุดท้ายของเรอัลมาดริดนี่ดูว่าเรอัลมาดริดเล่นแค่เก้าคนเท่านั้นเพราะว่าวีนี่มันแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะครับลงไปช่วยเกมรับก็ไม่ทำอะไรเกมรุกก็ไม่ไม่พยายามที่จะช่วยวิ่งหาช่องให้กับเพื่อนร่วมทีมเด่นที่สุดในเกมนี้นะครับของเรอัลมาดริดนี่ก็ต้องยกให้กับทางด้านเคลิยันเอ็มบัปเป้ครับพยายามที่จะวิ่งหาวิ่ง พยายามช่วยเหลือทีมอย่างตลอดอะนะครับแต่ว่าวีนี่นี่โหยืนรอบอลเลยยิ่งช่วงห้านาทีสุดท้ายนี่ยิ่งแบบยืนเฉยๆครับรอให้บอลมาหาน่ะแล้วก็เดินเล่นอยู่ตรงนั้นน่ะบอกเฮ้ย อันเชลตินี่ก็น่าหงุดหงิดเหมือนกันทำไมมันไม่ส่งอาดากุแล่ลงไม่ส่งทางด้านเอนดริกลงอ่ะนะครับพอใจฮะเหรอกับการเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนี่ mbappe เกือบจะแหมยิงประตูชัยให้กับทีมด้วยนะครับแต่ว่ายิงไปติดบล็อกผู้รักษาประตูของทางด้านโอซาซูน่าครับจบเกมก็นั่นแหละครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วทางฝั่งของทางด้านคาร์โลอันเชลติล่ะออกมาบอกอะไรนะครับเขาบอกว่าแน่นอนนะครับคือกรรมการนี่คือไม่เข้าใจภาษาครับเพราะว่าจูดเบลลิงแฮมเขาพูดอีกคำนึงแต่กรรมการนึกว่าไปด่าอีกคำนึงมันแตกต่างกันคำนี้เป็นคำที่นักเตะอังกฤษนี่มันใช้ทั่วๆไปอยู่แล้วครับแต่ว่าผู้ตัดสินนี่ไปแปลความหมายผิดเองครับก็เห็นเห็นอยู่นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรอัลมาดริดในช่วงหลังๆครับและอย่างหนึ่งคือเขาก็ไม่อยากจะไปต่อว่าผู้ตัดสินมากกว่านี้นะเพราะว่าเขาโดนใบเหลืองไปแล้วใช่ไหมครับถ้าไปต่อว่านี่สงสัยนู่นนะครับขึ้นไปอยู่บนอัฒจันทร์เขาก็ไม่อยากที่จะโดนใบแดงครับ ส่วนสาเหตุที่บอกว่าไม่อยากไม่อยากเปลี่ยนตัวนี่เขาบอกนะครับว่าคือแนวรุกก็กำลังทำผลงานได้ดีคามาวิงก้าก็ทำผลงานได้ดีนะครับทีมนี่กำลังอยู่ในทรงที่โอเคเลยก็เลยไม่อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทีมครับเพราะว่าทีมกำลังเล่นได้ดีโอ้ย อ่ะเล่นดีก็เล่นดีครับจูดเบลลิงแฮมก็บอกนะครับว่าคือเขาไม่ได้พูดจริงๆแหละแล้วเขาก็ออกมาขอโทษเพื่อนร่วมทีมครับที่ทำให้ทีมเนี่ย เผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากครับ ส่วนใบแดงของจูดเบลลิงแฮมนะครับเห็นใน Twitter X ของทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ออกมาบอกนะครับว่าเรอัลมาดริดนี่เตรียมที่จะมีการยื่นอุทธรณ์ใบแดงดังกล่าวนะครับเพราะว่าเขามั่นใจนะครับว่ายังไงมันก็ไม่ควรที่จะเป็นใบแดงครับและอีกอย่างหนึ่งภาพวิดีโอเนี่ยมันก็จับเอาไว้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือยังไงก็ยื่นอุทธรณ์แน่นอนครับ barcelona ยิ้มเลยนะครับ barcelona นี่เจอกับทางด้านราโยบาเยกาโน่นะนะครับชนะที่ขึ้นจ่าฝูงครับเรอัลมาดริดก็ คือจะต้องโฟกัสไปที่เกมเกมถัดไปละเจอกับทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งฟอร์มน่ากลัวทีเดียวครับ สี่ศูนย์ แล้วเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ตอนแรกบอกว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บใช่ไหมครับ confirm แล้วนะครับว่าไม่มีอาการเจ็บอะไรใดๆทั้งสิ้นครับลงได้นะครับเกมที่พบกับเรอัลมาดริดครับเพราะฉะนั้นต้องปล่อยเกมนี้ให้ปล่อยผ่านไปนะครับอย่าไปคิดเอามาให้มันแบบหนักหัวน่ะนะครับจะต้องโฟกัสในเกมถัดไปครับเพราะว่าแหมก็ต้องบอกนะครับว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับประตูเดียวเนี่ยแหมอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports สมัยในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ